ไหวก็ต้องไหวสิ
อย่าขึ้นเสียงใส่เมย์สิต้น เมย์ก็แค่เป็นห่วงต้นนะ เป็นห่วงสุขภาพตัวเองดีกว่าเป็นห่วงงานนะต้น
แต่ที่ทำทุกอย่างมันก็เพื่อเราไม่ใช่เหรอ
เพื่อเราเหรอ แน่ใจเหรอว่าเพื่อเรา เพื่อเราหรือเพื่อตัวต้นเอง วันๆต้นก็อยู่แต่งานงานงานอะเวลาก็ไม่มีให้เมย์เลยอะ มันก็ไม่ต่างอะไรกับการอยู่คนเดียวหรอกต้น
อยู่คนเดียวใช่ไหม มันก็ไปอยู่คนเดียวเลย ไปลงไปเลย
สวัสดีชาวคู 93 ทุกคนนะครับ และในช่วงนี้เราจะมาฟังซิงเกิลใหม่แบบสดๆ จากวงคาราเมลกันครับ กับเพลงที่มีชื่อว่า ไม่เห็นโลงศพ ไม่หลั่งน้ำตา ไปฟังกันเลยครับ คุณต้น อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะ
ได้ครับ
แก้ไขให้เรียบร้อยด้วย
ได้เดี๋ยวผมจัดการให้นะ
หยดน้ำตาไม่เคยให้ใครได้เห็นมัน
โอเคนะครับ
จากฉัน เจ็บเท่าไรต้องทนต้องเก็บเอาไว้คนเดียว แต่ไม่นานก็ต้องเอ่อล้นออกมาเพราะความเปล่าเปลี่ยว กับเรื่องเดียวที่ฉันไม่ดูแลเธอให้ด
เมย์อยู่ไหนอะ
ี เยียวยาเท่าไรมันก็ไม่หายทำใจให้ลืมไม่ลงสักที อยากจะหมุนเข็มนาทีเพื่อย้อนเวลาไปแก้ไขมัน วันที่เธอยังอยู่ในเวลานั้นตัวฉัน ไม่เคยใส่ใจ
เมย์ ต้น
วันที่เธอมาจากจึงทำให้ฉันเปลี่ยนไป
ต้องขอโทษนะ ต้นเข้าใจทุกอย่างที่เมย์ทำ
เพิ่งรู ว่าเธอสำคัญกับฉัน
ให้ต้นจะไม่ทำอีกแล้ว เมย์
แต่ได้แค่ฝันอยู่กับความหลังเมื่อเธอทิ้งไป
พับนกให้ต้นใช่ไหม เดี๋ยว ต้นจะพั บนกให้เมย์
ไปอยู่กับคนที่เห็นค่าทำให้เธอนั้นมีค่า ส่วนฉันไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา ก็สมน้ำหน้ากันไป ที่เขาดีทำไมตัวเราไม่ดีตอบทำไม ที่เขาชอบทำไมตัวเราไม่ชอบดี ที่เธอทำดูแลห่วงใยฉันทุกที ทุกที กลับไม่เห็นว่ามันมีค่ามากมายเท่าใด
เฮ้ย จะบ้าไงวะ
เยียวยาเท่าไรมันก็ไม่หายทำใจให้ลืมไม่ลงสักที
มีคนรักไม่ชอบไง
อยากจะหมุนเข็มนาทีเพื่อย้อนเวลาไปแก้ไขมัน วันที่เธอยังอยู่ในเวลานั้นตัวฉัน ไม่เคยใส่ใจ วันที่เธอมาจากจึงทำให้ฉันเปลี่ยนไปเพิ่งรู้ ว่าเธอสำคัญกับฉัน แต่ได้แค่ฝันอยู่กับความหลังเมื่อเธอทิ้งไป ไปอยู่กับคนที่เห็นค่าทำให้เธอนั้นมีค่า ส่วนฉันไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา ก็สมน้ำหน้ากันไป เพิ่งรู้ว่าเธอสำคัญกับฉัน แต่ได้แค่ฝันอยู่กับความหลังเมื่อเธอทิ้งไป ไปอยู่กับคนที่เห็นค่าทำให้เธอนั้นมีค่า ส่วนฉันไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา
นกตัวสุดท้าย เสร็จแล้วนะ เมย์อยู่ไหนอะ
ใจเย็นนะครับคุณ ภรรยาคุณประสบอุบัติเหตุครับ
ฮะ
วันที่เธอยังอยู่ในเวลานั้นตัวฉัน ไม่เคยใส่ใจ วันที่เธอมาจากจึงทำให้ฉันเปลี่ยนไปเพิ่งรู้ว่าเธอสำคัญกับฉัน แต่ได้แค่ฝันอยู่กับความหลังเมื่อเธอทิ้งไป ไปอยู่กับคนที่เห็นค่าทำให้เธอนั้นมีค่า ส่วนฉันไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา ก็สมน้ำหน้ากันไป
เมย์ ต้นขอโทษนะ ต้นรู้ว่าเมย์ พับนกให้ต้นใช่ไหมเดี๋ยวคราวนี้ต้นจะพับนกให้เมย์บ้าง ต้นทำให้เมย์บ้างเมย์จะได้
เยียวยาเท่าไรมันก็ไม่หายทำใจ
ไม่เหนื่อยแล้วก็
ให้ลืมไม่ลงสักที
มีความสุข
อยากจะหมุนเข็มนาทีเพื่อย้อนเวลาไปแก้ไขมัน
พอเถอะต้น เราไปจากที่นี่กันเถอะ
หยดน้ำตาไม่เคยให้ใครได้เห็นมัน จากฉัน เจ็บเท่าไรต้องทนต้องเก็บเอาไว้คนเดียว วันที่เธอยังอยู่ในเวลานั้นตัวฉัน ไม่เคยใส่ใจ วันที่เธอมาจากจึงทำให้ฉันเปลี่ยนไปเพิ่งรู้ว่าเธอสำคัญกับฉัน แต่ได้แค่ฝันอยู่กับความหลังเมื่อเธอทิ้งไป